รายการบอกเล่า เก้าหกห้า A Day in the Life ช่วง Healthy Talk
กลับมาพบกับอาจารย์วินัยปราบริปูนะคะ เจ้าของหอศิลป์ริมน่าน เมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกันในช่วงแรกของรายการว่าอาจารย์ก็มองอะไรทุกอย่างเป็นเรื่องที่ธรรมดาธรรมดามาก เหตุอะไรจะเกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดา ก็อยากจะเรียนถามอาจารย์ละค่ะว่า เอ่อ การดูแลจิตใจตรงนี้เนี่ยอาจารย์สั่งสมมาอย่างไง แล้วก็มาถึงเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับจริงๆแล้วอาจจะเป็นธรรมชาติของผมก็ได้เนาะเพราะว่า เอ่อเราเกิดมาพร้อมกับเอ่อเขาเรียกอะไรพร้อมกับการเรียนรู้ไม่เข้าใจ
ค่ะ
เอ่อชอบยังไงก็สนใจยังไงก็ติดตามตรงนั้นก็
ค่ะ
ไปอย่างนี้ฮะไปแบบประเภทที่ทีละ step และการสอนที่แบบประเภทเป็นระบบแล้วเข้ามาบังคับเราหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่มี เราเรารู้สึกเราเรียนรู้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปและเรียนรู้เองจากโครงสร้างที่เขาทำไว้แล้วอย่างในกรอบเวลา ใน ระบบของการทำงานนะฮะหมายถึงว่าฝึก การทำงานผมคือประสบการณ์นะการทำงานศิลปะอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีประสบการณ์เวลาการคำนวณ จะทำอะไรเนี่ยมันก็เหมือนกับคำนวณคร่าวๆเกิดจินตนาการขึ้นเหมือนโครงสร้างของภาพบนผ้าใบที่ว่างเปล่าอยู่ แล้วก็เราก็มีโครงสร้างในความคิดของเราว่าเราจะวาดอะไร
ค่ะ
หลังจากที่เราเคยไปฝึกปฏิบัติไปเห็นวิวทิวทัศน์ ข้างหน้าเราแล้วก็เริ่มสังเกตว่าเราจะเริ่มต้นยังไงมีโครงสร้างไงจะเขียนยังไงให้สำเร็จตามเวลาแล้วก็
ค่ะ
ในรายละเอียดของมันคือการใช้สีให้บรรยากาศให้ความสวยงามให้อะไรเงี้ย มันมีขั้นตอนของมันเพราะฉะนั้นเวลาเรามีโครงสร้างแล้วเราก็เข้าใจนะฮะว่าอะไรที่มันพลิกผัน
ค่ะ
มันก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจไม่เป็นไร
ค่ะ
แก้ได้กลบได้สร้างใหม่ได้อะไรเงี้ยฮะ
อืมค่ะ
มันก็เป็นเหมือนวิถีชีวิต
ค่ะ
มามาจนทุกวันนี้ภาวะนี้ นักท่องเที่ยวหรือการใช้ชีวิตเป็นไงบ้างที่เริ่มต้นมาหลังจากเงียบไป
ค่ะ ค่ะ
โอ้ ถามว่าตอนนั้นเออรู้สึกแบบว่าเออ เหงาละเพราะว่าเมื่อก่อนเรามี
<chuckles>
คนมาเที่ยวเป็น
เยอะ
เป็นเทศกาลเพราะว่าเรา ได้ทำความรู้จักประชาสัมพันธ์เรื่องงานศิลปะที่เมืองน่านเรื่องภาพ
ค่ะ
ปู่มั่นยาม่านที่วัดภูมินทร์
ค่ะ
ผมเป็นคนค้นคว้านะครับว่าศิลปินคือใคร
ค่ะ
และผมก็ประชาสัมพันธ์ศิลปินหนานบัวผันที่เป็นคนเขียนภาพกระซิบบรรลือโลก
อืม ค่ะ
คำว่ากระซิบบรรลือโลกก็เป็นการอธิบายจากของผมที่หอศิลป์อธิบายภาพผูกม่านย่ำม่านที่ออกแบบกระซิบกันนะฮะ
กระซิบรัก อืม อืม
คือคือรู้รู้สึกขั้นตอนต่างๆไปเสร็จแล้วก็มันดีอ่ะมันบูมมีคนรู้จักคนมาเที่ยว
ค่ะ
มันไอการท่องเที่ยวจังหวัดน่านก็ดีขึ้น
ค่ะ
หลายส่วนรีสอร์ทโรงแรมเกิดขึ้นขณะการเที่ยวบินก็เพิ่มขยับขึ้นนะครับร้านอาหารก็นะฮะขยับขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ผมก็รู้สึกเออมันไม่คาดคิดว่าทำงานศิลปะมีหอศิลป์แล้วมีคนมาเที่ยวโดยที่ไม่เคยเข้าหอศิลป์เลยไม่รู้จักหอศิลป์เลยแต่มาเที่ยว มาเยี่ยมเยียนหอศิลป์นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ ยิ่งตอนนั้นนะฮะได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพนะฮะพระเทพรัตน์ท่านเสด็จที่นี่สามครั้งแล้วก็วาดภาพพระราชทานนะฮะหมายถึงว่าให้เราให้ประชาชนนะฮะได้ดูเนี่ยก็ทุกวันนี้เราก็ได้มีภาพฝีพระหัตถ์ของพระองค์ท่านทั้งหมดหกภาพนะครับ
ค่ะโอ้หกภาพ
ก็เป็นหอศิลป์เอกชนที่มีภาพฝีพระหัตถ์สมเด็จพระเทพเยอะที่สุดละ
ค่ะแต่
นะครับ
แต่ที่น่ารักที่สุด
ก็
เอ่อ ที่หลาย ๆ คนเนี่ยจะต้องชวนกันไปดู ก็คือ เอ่อ ที่ ที่ทรงวาดรูป เอ่อ กระซิบรักน่ะค่ะ แต่ท่าน
ครับ
ท ใช่ไหมคะ อาจารย์ ท่าน ท่านตรัสว่า ท ปู่กับย่าม่าเนี่ยแก่แล้ว กระซิบจะได้ยินได้ยังไง แล้วท่านก็วาดภาพว่าตะโกนอะไร <chuckles> อาจารย์เล่าตรง <chuckles>
ครับใช่ใช่นั่นแหละฮะ
น่ารักจริง
ผมถึงว่า เอทุกอย่างนี้เราไม่ได้ออกแบบไม่ได้วางแผนงานไม่มีสเต็ป
ค่ะ ค่ะ
นะครับเรื่องต่างๆมันเป็นเรื่องของการดำเนินไปตามขั้นตอนแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจ และเกิดมัน เกิดว่ามีการพลิกผันหรือว่าการทำให้มีการกระตุ้นให้ความสนใจเรียนรู้เพิ่ม
ค่ะ
ผมก็ไม่คาดคิดว่า พระองค์ท่านจะวาดรูปด้วยลายเส้นที่เราเตรียมไว้นะฮะเป็นคนตะโกนใส่กันนะฮะท่านบอกอายุมากกระซิบไม่ได้ยินแล้วเธอต้องตะโกนนะครับแล้วก็ปรากฏว่าไม่เคยในประวัติศาสตร์เราไม่เคยมีศิลปินคนไหนเขียนการ์ตูนหรือเขียนล้อล้อภาพจริงล้อเล่นนะฮะ
ค่ะ <chuckles> <chuckles>
คนตะโกนใส่กันเนี่ยจากแรงบันดาลใจจากวัดภูมินทร์ไม่มีไม่มีใครมีพระองค์ท่านเป็นคนเดียวนะครับเนี่ยเป็นคนแรกด้วยนะครับ
<chuckles> ค่ะ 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 ค่ะ
นั่นแหละทำให้เราเข้าใจว่าอะไรจะเกิดมันก็เออเขาเรียกอะไรเกิดในสิ่งที่ดีอะนะฮะมันก็จะถึงวาระถึงเวลาก็เกิด
ค่ะ
ถึงวาระเวลาที่เราไม่ได้กระทำแต่มันเกิดขึ้นมาโดยทั่วโลก
อืม ค่ะ
อยู่ๆเราต้องกัก กักคนเข้าเมืองเราไม่ให้ใครเข้าเมืองน่านเที่ยวบินก็ไม่มี
โควิดก็มา
อยู่ๆหยุดชะงักไปหมด อะไรเงี้ยนะฮะโควิดมาเงี้ย ไอ้นี่มันสิ่งที่เราคาดไม่ถึงนะฮะมันมันมันก็ทำให้เรารู้สึกเออผมอะผมเองอะอาจจะไม่มีไอ้ความรู้สึกอย่างนั้นก็ได้แต่คนอื่นอาจจะรู้สึกนะผมรู้สึกเออตายแล้วทำไงดีกับลูกน้องไม่เป็นไรเรามีเงิน
ค่ะ
ที่จะ support กันอยู่ให้ให้ให้ไปกันได้อยู่ นึกว่าไม่นานปรากฏมันนานตั้งสามปีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดมาแล้วก็หยุดมาแล้วก็สักพักก็ปิดอีกอะไรเงี้ย
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออเนี่ยนะทำให้การวางแผนงานเรื่องของ
ค่ะ
กระตุ้นทางวัฒนธรรมการท่องเที่ยวจาก พื้นที่เวิร์กช็อปศิลปิน
ค่ะ
จัดค่ายเยาวชนศิลปะหรือจัดกิจกรรมบันเทิง
ค่ะ ค่ะ
เป็นอีเวนต์ต่างๆมีคอนเสิร์ตมีอะไรเนี่ย
ค่ะ
ต้องหยุดหมด
ค่ะ
ทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
ครับ ครับ
แล้ว แล้วระหว่างที่หยุดอาจารย์มีการจัดเตรียมอะไรเพื่อที่จะเตรียมพร้อมที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวใหม่ไหมคะ
อ๋อตอนนั้นบังเอิญนะฮะ บังเอิญโควิดยุคแรกแล้วก็ยาวมานะ
ค่ะ ค่ะ
ผมได้ขยายขยายพื้นที่แสดงงาน
ค่ะ
ช่วงที่เหมือนกับเงียบสนิทเลยนะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ทุบผนังตึกบ้างได้สร้างอะไรเสียงดังได้ก่อสร้างอะไรต่ออะไรที่ด้านข้างรบกวนเสียงคนที่จะมาเที่ยวเนี่ยไม่ต้องรบกวนใครละเอาไปเลยเมื่อเงียบไม่มีบางวันก็ไม่มีใครมาสักคนผมผมไม่ปิดนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่นโยบายที่ จังหวัดน่านเขาก็ คัดกรองคนแล้วก็เที่ยวบินก็หยุดบินไม่มีใครมาเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็จะเป็นคนในพื้นที่ ซึ่งเขาก็มักจะโทรมาถามว่าปิดหรือเปล่าผมว่าผมไม่ได้ปิดมาเที่ยวได้เลยนะ
อืมค่ะ
ซึ่งน้อยมากบางวันก็สี่ห้าคนบางวันก็หนึ่งคนสองคน
อืม อืม ก็ถือว่าอาจารย์เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส นะคะ
ครับได้ได้ได้ก่อสร้างพื้นที่เลยครับ
และ ก็ก็ ค่ะ
ครับคืองี้อาคารของผมมันกว้างสิบเมตรยาวหกสิบเมตร
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วนี้มีบันไดขึ้นไปชั้นสอง
ค่ะ
พอเรามีจังหวะเหมือนที่เล่าเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
เราก็ขยายไปด้านข้างซึ่งเป็นสนามหญ้า นั้นนะฮะการที่จะต้องทุบผนังตึกการที่จะต้องผนังที่มีโครงเหล็กการเชื่อมการเทเสาการทำอะไรเงี้ยเสียงดังฮะ
ค่ะ อาค่ะ
งานก่อสร้าง
ค่ะค่ะ
ก็เป็นโอกาสที่แบบไม่รบกวนใครเหมือนกันนักท่องเที่ยวมาหลังจากเสร็จแล้วเขาก็อ้าวขยายแล้วเหรอเห็นอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม เซอร์ไพรส์เลยนะคะ <chuckles> อาจารย์เห็นทุกอย่างเป็นโอกาส อาจารย์เห็นทุกอย่างเป็นเรื่องบวกอยู่เสมอ เอ่อ สุขภาพอนามัยอาจารย์เป็นยังไงมั่งคะ ตั้งแต่หนุ่มจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย เอ่อ หกสิบ เยอะ ๆ แล้วเหมือนกันใช่ไหมคะ อาจารย์ดูแลยังไงคะเนี่ยตอนนี้
ครับ คือคืออย่างนี้ผมอะโดยรวมแล้วเนี่ยนะฮะผมเป็นโรคภูมิแพ้นิดหน่อยไม่มาก
อืม ค่ะ ค่ะ
ตอนที่อยู่กรุงเทพตอนเรียนก็เป็นหืดหอบอยู่ก็ได้
ค่ะ
รักษานิดหน่อยไม่ได้เป็นหนักนะฮะ
ค่ะ
ก็หยุดไปแล้วก็กลับมาบ้างมีนิดหน่อยแล้วก็ไม่ห่วงเราก็หลีกเลี่ยงเอานะฮะเรื่องอาหารการกินแบบไป
อืมค่ะ
แล้วก็เรื่องพื้นที่ที่อยู่อาศัยไป
ค่ะ
แต่ว่าก็เป็นธรรมดาของของผู้ชายเนาะก็จะเป็นเรื่องของต่อมลูกหมากอะไรเงี้ยนะฮะมันก็จะมีอยู่บ้างก็ไม่หนักฮะก็รักษากันไป
ค่ะ
ทุกวันนี้ไม่มีโรคอื่นแทรกไม่มีฮะความดันความเบาหวานอะไรอะไรก็ไม่มีเพราะฉะนั้นคน
ค่ะ อืม ค่ะ
อายุหกสิบกว่าขึ้นไปเนี่ยต้องทำใจโดยเฉพาะ
อืม
ของผู้ชายเราเคยดื่มเคยเสพอะไรต่ออะไรมันสะสมอยู่ก็ร่างท้วมขึ้นมาหน่อยช่วงโควิดนี่เรื่องร่างกายท้วมไม่เยอะเลย เพราะว่าอยู่กับบ้านแล้วก็บางทีก็มีโอกาสสังสรรค์กับคนสนิทอยู่บ้างอย่างนี้นะครับ
<chuckles> ค่ะ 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 แล้วอาจารย์ดูแลร่างกายยังไงอะคะ ที่ว่า โอ้โฮ อยู่มาจนถึงขนาดนี้แล้ว อาจารย์แทบจะไม่ได้เป็นอะไรแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยเนี่ย แสดงว่าอาจารย์ต้องมีการดูแลหรือว่าฟิตร่างกายบ้างนะคะ
มากผมว่าผมต้องขอบคุณบรรพบุรุษนะหมายถึงจีนทางครอบครัวทั้ง
อืม ค่ะ
ฝ่ายพ่อกับฝ่ายคุณแม่เนี่ยคืออาจจะมียีนที่เรียกว่าไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเป็นโรคประจำตัวนะไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเป็นมะเร็งหรืออะไรแต่ว่าคุณแม่มีเบาหวานซึ่งก็ครอบครัวใหญ่นะฮะของเราจากจำนวนเก้าคนสิบคนเนี่ยก็จะมีเบาหวานอยู่สองคน อะไรเงี้ยฮะนอกนั้นก็ไม่มีใครเป็น
อืมค่ะ อืม ค่ะ ก็ไม่ต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษ อาจารย์ออกกำลังบ้างไหมคะ หรือว่าอาจารย์อยู่กับธรรมชาติ
การบริหาร การบริหารร่างกายเอ่อเมื่อตอนที่อยู่กรุงเทพได้ออกกำลังฮะวิ่งไปเยอะอยู่นะฮะแต่ว่าพอมาที่น่าน
อืมค่ะ
มาเริ่มคลุกคลีรู้จักแล้วก็ entertain กับช่างกับคนงานเพราะผมนะก่อสร้างนี่นะผมต้องบริหาร ตั้งแต่จ่ายเงินตั้งแต่ซื้อวัสดุตั้งแต่
ค่ะ
entertain ร่วมกับเขา
ค่ะ
แล้วก็ เลยหยุดวิ่งเลย
อืม
สุขภาพก็เรียกว่าตอนนั้นทรุดโทรมอยู่นะครับทำงานหนักอยู่
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
แล้วก็ตอนหลังมาก็โอเค ก็การบริหารร่างกาย พูดแล้วก็เห็นไหมสุขภาพก็มีไอ
<chuckles>
ไออยู่
ก็ ก็คง ก็คงต้องมีบ้างนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณผู้ฟังนะคะ คือ เอ่อ หลาย ๆ ครั้งที่ดิฉันคุยในรายการเนี่ย บอกให้ออกกำลัง ออกกำลังเนี่ยมันคือพูดง่ายอะ แต่ว่า <tsk> โอ้โฮ มันจะลุกขึ้นมาทำแต่ละทีนี่บางทีมัน <chuckles> มีข้ออ้างสารพัดที่จะแบบจะขี้เกียจจะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับการการบริหารร่างกายตอนเช้าดีฮะผมในในความรู้สึกผมว่าคนอื่นอาจจะมีหลักมีทฤษฎีมีอันอื่นเขานะเพราะว่าผมไม่คิดว่า
ค่ะ
หลักการของเราวิธีการของเราจะดีที่สุดแล้วก็จะให้คนอื่นเหมือนหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเราไปเห็นคนอื่นดีกว่าเราแล้วเราอยากทำบางทีมันก็ไม่ใช่
ค่ะ อาจารย์แง้ม ๆ สิคะ ดูเหมือนอาจารย์คงไม่ได้ทำอะไรมาก เป็นแบบอาจารย์มั่ง <chuckles>
ไม่เลยแค่ บิด เนื้อบิดตัวโยกแข้งโยกขาบนบนบนเตียงนะยืดเส้นยืดสายแล้วก็
<chuckles> อืม อืม
ลุกขึ้นมาก็ออกกำลังกายแบบวิ่งเหยาะๆไม่ใช่วิ่งนะฮะเขาเรียกอะไรนะ เต้นให้ร่างกายมันยืด
อืม
กระโดดตบมือตบไปว่าไปเงี้ยฮะ
ค่ะ
ก็ให้มันหมายถึงว่าร่างกายเราตื่นตัว นะฮะ
ประมาณกี่นาทีคะอาจารย์
ครึ่งชั่วโมงได้นะครับ
สิริรวม ไม่ได้ทำอะไรมาก บิดซ้ายบิดขวานี่ใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมง
ครับก็ก็ก็มันนะ
อื
<laughs> ยุคนี้มันเหมือนกับที่เขาเรียกว่าแล้วใช้เวลาแล้วเราก็จะสื่อสารอะไรกับใครตอนเช้าก็ยังได้นะ
ม ค่ะๆค่ะ
สามารถที่จะอยู่บนเตียงใช้มือถือเรา อ่านไลน์ไปด้วย
ออกกำลัง
ทำ อ่าอ่านไลน์ก็ตอบนิดหน่อยแล้วเพราะว่าบิดเนี้ยบิดตัวฮะยังไม่ต้องลุก
อืม ค่ะ
จากที่นอนก็เอ่อก็ถือว่าเราได้ทำอะไรต่ออะไร
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ไปนิดๆหน่อยๆแล้วก็มาค่อยกระโดดโลดเต้นนะฮะแล้วก็การบริหารร่างกายตบไม้ตบมือก็รวมแล้วประมาณครึ่งชั่วโมง
อุ๊ยเหมือน ค่ะ ค่ะเหมือนใน เหมือนอย่างที่เห็นใน TikTok <chuckles>
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง ค่ะ ๆ ดีจังค่ะคุณผู้ฟังคะ
ได้
ถ้าขี้เกียจออกกำลังกายจริงจัง ถึงกับเหงื่อตกอะไรเนี่ย ลองดูนะคะ <chuckles> ขี้เกียจ <chuckles> บนเตียงก็ได้นะคะ
บนเตียงเลย
ปูเคยดู TikTok ค่ะอาจารย์ เขาสอนท่าออกกำลังกายบนเตียงก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ
บิดแข้งบิดขาอะไรประมาณนั้น
ครับ ครับ
อาจารย์ขาใกล้จะหมดเวลาแล้วเหลือแค่ ห้า นาทีเท่านั้น
ครับ
ไหนๆนะคะ ได้มีโอกาสคุยกับอาจารย์ซึ่งเป็นคนน่านแล้วเนี่ย อยากให้อาจารย์แนะนำสักนิดนึงเถอะค่ะ ปูไปน่านมาหลายรอบเนี่ย เห็นผู้สูงวัยนะคะ ไปเที่ยวน่านกันเยอะมากเลยค่ะ น่านเหมาะสำหรับผู้สูงวัยยังไง อาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยเถอะค่ะ
แหมคุณปูรู้สึกไปเจอคนสูงวัยหนุ่มสาวก็เที่ยวเยอะนะครับผมเห็น
ใช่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 วัน วันธรรมดาปูไปทำ เอ่อ เด็กๆเนี่ยจะเห็นศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดยาวๆ แต่ว่า
ครับ
เอ่อ สำหรับเด็กๆเราไม่ต้องไปแนะนำเขาละค่ะ เขาก็เซิร์ชดูนู่นดูนี่ แต่สำหรับคนวัยอย่างเราเนี่ย
ครับ
ที่
ครับ
ในวัน วันธรรมดาเนี่ยนะคะ ก็จะค่อนข้างเยอะไปกันเป็นกลุ่มดูหน้าตาเบิกบานร่าเริงมากเลยค่ะ เข้าไป เอ่อ มีข้อแนะนำอะไรไหมคะ สำหรับกลุ่มเราอะค่ะ
ครับก็ก็คงไม่ไม่นั่นเท่าไหร่เพราะว่าอย่างนี้นะครับคนที่จัดทัวร์กลุ่มผู้สูงวัยเนี่ยเที่ยวเนี่ยเขามีความสุขมากกับการที่เขาได้นัดหมายสื่อสารทางไลน์ทาง
ค่ะ
Facebook เนี่ยเขานัดหมายกันแล้วเขามีเลือกกลุ่ม แบบมีความสุขที่จะอยู่ด้วยกันเพื่อนเก่าไม่ได้เจอกันนานเนี่ย
ค่ะ
เบื้องต้นนะฮะเขามีใจและเขามีความสุขและเขารู้ว่าสุขภาพคนนี้ ไปมาร่วมงานกันได้เดินเที่ยวกันได้เพราะเขาเจอกันอยู่แล้วในกรุงเทพเตรียมการกันก่อนละนะเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้ว่าทัวร์ควรจะไปที่ไหน ส่วนมากก็จะไปเที่ยวด้านศิลปวัฒนธรรมนะฮะที่วัดไปไหว้พระบ้าง มาที่หอศิลป์เราเนี่ยมันริมถนนแวะเวียนได้ง่ายเขาไม่ไปที่เขาเรียกอะไรนะไปปีนอะไรเดินเดินป่าเขาไม่ไปล่องแก่งเขาก็ไม่ไปเพราะฉะนั้นเขาก็จะไปเยี่ยมไป
ค่ะ
ไปไหว้พระธาตุนะฮะไปไหว้พระ ในเมืองในเมืองน่านเราโชคดีว่าเรามีวัดที่ค่อนข้างติดติดกันใกล้ๆกัน
อืมค่ะ
แล้ววัดสำคัญสวยๆทั้งนั้นวัดมีเขาเรียกมีมีพระพุทธรูปเก่าแก่มีประวัติศาสตร์ ยาวนานนะฮะ
ค่ะ
เป็นเหมือนกับเมืองเครือญาติถ้าอ่านเคยได้ฟังประวัติศาสตร์กับสุโขทัยนะฮะแพร่น่านกับสุโขทัยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โดยที่ประชาชนกลุ่มชนส่วนใหญ่ก็เป็นคนพื้นที่ล้านนาก็คือไทยยวนแล้วไทยลื้อก็จะมาอยู่ด้วยแล้วก็กลุ่มชนอื่นเพราะฉะนั้นภาษาวัฒนธรรม
ค่ะ
มันเป็นภาษาวัฒนธรรมล้านนา เอ่อเพราะฉะนั้นศิลปะวัฒนธรรมของน่านจะมีพิเศษหน่อยว่ามีอิทธิพลสุโขทัยนะฮะอย่างวัดช้างค้ำเนี่ยก็คือวัดรอบพระธาตุกับเทินพระธาตุอยู่หลังช้างนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วพระพุทธรูปในวัดช้างค้ำในวัดพญาภู ก็จะมีอิทธิพลสุโขทัยมากกว่าล้านนา นะฮะ
อืม ค่ะ
พระธาตุ สวนตาลในเมืองก็จะปรับเปลี่ยนจากสุโขทัยเป็นพุ่ม
ค่ะ
พรมซุ้มเข้าบินก็กลับมาเป็นเหมือนรัตนโกสินทร์ไปมีปรางเพราะรัตนโกสินทร์ อาจจะมีพระปรางที่สวยถูกใจเจ้าเมืองน่านนะฮะคือวัดพระปรางวัดอรุณก็เก็บกลับมาเป็นพระปรางทั้งทั้งที่พระพุทธรูปเป็นพระพุทธรูป
อืม อ๋อค่ะ
เชียงแสน
อืมค่ะ
ช่วงยุค ยุคยุคยุคปลายปลายยุคกลางกลางปลายปลายนะฮะก็เมืองน่านจะ
ค่ะ
เอาศิลปะสองอย่างคือศิลปะล้านนากับศิลปะสุโขทัย
ค่ะ ค่ะ
ภาพเขียนนี่สำคัญที่สุดใครมาต้องไปวัดภูมินทร์
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเป็นรูปแบบที่สร้างสรรค์เขียนภาพในยุครห้าแล้วเรื่องราวต่างๆเป็นเรื่องราวที่นิยมในล้านนากับล้านช้างคือคัทนกุมารแล้วก็มีเรื่องราวที่เป็นศิลปกรรมที่ไม่มีที่ไหนในโลกคือสอดแทรก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ภาพบุคคล นะฮะเจ้าเมืองน่านก็มีแต่ว่าศิลปินสร้างสรรค์เองมีภาพสุดยอดอยู่ภาพหนึ่งคือภาพที่ผู้ชายกับผู้หญิงแต่งกายแบบพม่าแล้วกระซิบกันเลยเรียกปู่ม่านย่าม่าน
อืม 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 ค่ะ
ใครมาต้องมาเช็คอินที่วัดภูมินทร์ถ้าวัดภูมินทร์นะฮะเอ่อเขา
ค่ะ ค่ะ
เขาอยากรู้เรื่อง ก็มาที่หอศิลป์เพราะหอศิลป์ริมน่านเราเล่าเรื่องอย่างนี้โดยมีนิทรรศการภาพถ่ายจิตรกรรมฝาผนังเมืองน่าน
ค่ะ
เล่าละเอียดทำหนังสือเป็นเล่มไว้เพราะว่าผมเป็นคนค้นคว้าเรื่องนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
ช่วงนี้วัดภูมินทร์บูรณะซ่อมแซมนะ
อืม ค่ะ
คนมาทีไรก็โอ้โชคดีที่มาหอศิลป์ริมน่านมารู้
อืม
มาเห็นภาพที่เราถ่ายแล้วก็ด้วยความละเอียดสูงและ
ค่ะ
พิมพ์ใกล้เคียงขนาดของวัดภูมินทร์
ค่ะ ค่ะก็
นะทำให้ทำให้ ผมคิดว่าใครที่สูงวัยนะฮะหรือว่าไม่จำเป็นต้องสูงวัยหนุ่มสาวก็ได้ถ้ามีโอกาสส่วนมากเขาก็จะมาแวะกันก่อนขึ้นภูเขาหน้าหนุ่มสาวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เอ่อ วัยอิสระอย่างเราก็ เอ่อ ขึ้นเขาได้นะคะ ค่อย ๆ ขึ้น จริง ๆ แล้วที่เรียกว่าวัยอิสระเนี่ยมันสอดคล้องกันมากเลยกับคำว่าน่านเนิบ ๆ นะคะอาจารย์ เอ่อ ค่อย นะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่อาจารย์ได้เล่าแล้วนะคะ เอ่อ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์ เอ่อ วินัย ปราบลิปูมาก ๆ เลยนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยหลายคนชอบคิดว่าชีวิตของศิลปินหรือว่าคนรักศิลปะเนี่ยดูเหมือนจะชอบสันโดษนะคะ แต่เอาจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่อาจารย์ทำ สิ่งที่ เอ่อ คุณผู้ฟังเห็นศิลปินต่างๆ หลาย ๆ ท่านทำเนี่ย ท่านนำเสนออะไรต่างๆเนี่ย ทำ เอ่อ คิดแล้วก็ทำเพื่อคนอื่น อยากจะให้คนอื่นเนี่ยได้มาศึกษานะคะ ได้ถ่ายทอด เอ่อ เรื่องราวอะไรต่างๆ แล้วก็เรื่องของงานศิลปะเนี่ยมันจะโลงใจ มันทำให้คนเนี่ยอารมณ์เย็นเหมือนอย่างที่อาจารย์เล่ามาเป๊ะเลยนะคะ วันนี้ เอ่อ ก็อยากจะเชิญเชิญ เอ่อ คุณผู้ คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวน่านเนิบๆ แล้วก็แวะไปที่หอศิลป์ริมน่าน แล้วก็ไปเสพสุขทุกอย่างที่จังหวัดน่านอย่างที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟัง วันนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะ ชวนกันไปเที่ยวนะคะ
ครับผมยินดีครับมีโอกาสได้ว่ากันอีกทีหนึ่งขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะค่ะ อาจารย์ก็รอเราอยู่ที่นั่น <chuckles> ค่ะ
รายการบอกเล่า เก้าหกห้า A Day in the Life ช่วง Healthy Talk